โอเคครับจะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมก็กล่าวดูของคดีเด็กนะผมเพราะว่าสามีภรรยานะผมแล้วก็สามีเล่นโทรศัพท์ก็ขายยาออนไลน์นะผมแล้วก็เมียไม่เห็นรู้ตัวนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลองดูก่อนเพราะว่านี่คือเรื่องแอบแชทกับกิ๊กนะครับไปดูกันได้นะผม
ทีนี้ไปดูความลับของสามีที่ภรรยาต้องตีให้แตกเรื่องใหญ่
สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจโทปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้าครับ สามีภรรยาคู่นี้ครับอยู่ในห้องพัก
นายคนนี้เป็นพ่อค้ายาออนไลน์แต่ปิดครับปิดไม่ให้เมียรู้
หลบหลบเหรอ หลบเหรอ
เฮ้ยไม่ให้ไม่ให้มึงอย่ายุ่งอย่ายุ่งดิ ไม่ให้ไม่ให้
ช่วงหลังเนี่ยแกทำลับๆล่อๆกับโทรศัพท์ตลอดเลยอะแกมีกิ๊กใช่ไหมแกมีกิ๊กใช่ไหม
ไม่มีหรอกกิ๊ก
ความว่ามีกิ๊กซะอย่างนั้น
เฮ้ยไม่ให้เว้ยไม่ให้มึงจะไปไกลๆเลยไป
ชัดเลยเนี่ยแกมีกิ๊กใช่ไหมเอามา
เฮ้ยไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มึงไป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 มึงรำคาญไปไม่ให้เว้ยมึงออกไปเลยไปออกไปมึงไปไกลๆกวนตีนเลยไปไป
เอาโทรศัพท์มา นี่แกคิดว่าฉันทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม ทำอะไรไม่ได้ก็จริง
ทำไงจะทำอะไร
แจ้งตำรวจมาทำเลยจะมีเมียน้อยได้ไงไม่ยอมหรอกเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวแกขาย เรียกตำรวจมาทำไม
นี่ตกลงแกจะให้ฉันดูไหมโทรศัพท์อ่ะ
เออไม่ให้ไม่ไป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 
ตำรวจคะเชิญเลยค่ะ
มาแล้ว
โอ้เอาเฮ้ยคุณ
ตายแล้วเมีย
โอ้คุณตำรวจ
เอาเลยค่ะคุณตำรวจ
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ทำไมไม่ให้ฉันดูไปเอาเลยค่ะคุณตำรวจไป
อยู่ก่อนคุณตำรวจเดี๋ยวอยู่คุณตำรวจใจเย็นก่อนครับแต่ว่าเมียผมอ่ะมานี่สิมานี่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 แต่ว่านี่ฟังนะนี่ฉันไม่ได้มีกิ๊กนะเว้ยดูสิ
ฮะแกขายยา
เฮ้ยเงียบดิ เบาๆดิเงียบดิ เฮ้ยมีอะไรเหรอครับ
ไม่มีอะไรเลยค่ะคุณตำรวจเชิญกลับไปได้แล้วค่ะเชิญค่ะ
อ้าวเจ้ยผมกลับแล้วครับแล้วจะมาผมทำไมอ่ะ
รักกันค่ะรักกันมาก
โอ้โหทัน
แล้วกันมากไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับแต่อะไรพูดว่าขอยาขอยาอะไรเหรอครับ
ไม่ได้พูดไม่พูดเนาะ
จริง
ไม่ได้พูดครับไม่ได้พูดครับไม่ได้พูดจริงๆไม่ได้พูดจริงๆน้อยออกมาหน่อยดิ
เอาไปเลย
อ้าวนี่ขายยานี่ลูกค้าเต็มไปหมดเลย100 คน
มานานแล้วด้วย
ขอบคุณมากนะครับถ้าไม่ได้โทรเรียกผมอ่ะแต่ว่าไม่ก็จับคนนี้ไม่ได้แล้วมึงบอกได้ไงฮะบอกแล้วอย่าแอบดู โอ้ยไม่ไหวแล้วนี่แน่ มีอะไรจะสั่งเสียไหม ไม่ต้องมาพูดมากกับแกนี่แน่นี่แน่
มันเป็นอย่างนี้สินะ
โอ้โหแสดงไม่ว่าสามีก็โอ้เดี๋ยวก่อนนี่ก็ไหนนะวะฮะกายาลี่เลยครับว่าจะพูดอะไรเสียงดังโอเคถ้าใครชอบอย่างนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe นี่นะครับจะได้ให้ทุกคนได้ดูคดีเด็ดนะครับผมก็ถ้าใครอยากดูนะครับไปดูกันได้นะครับผมก็ขอสับคลิปนี้ก็เจอคลิปต่อไปต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ